วันนี้ขอพาทุกคนมาเที่ยวที่ห้องเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าของ BNK Studio ค่ะ เราเริ่มต้นที่สถานี บี ที เอส อารีทางออกที่ สาม เดินเข้าซอยอารีมาประมาณ ห้า นาที เราอยู่ซอยอารีสี่ฝั่งเหนือ พอเลี้ยวขวามาแล้วก็เดินเข้ามาที่กัม Community Area ขึ้นมาชั้น สอง ค่ะ เข้ามาดูบรรยากาศด้านในห้องเรียนกัน เพื่อนๆกำลังเรียนทำแพทเทิร์นและตัดเย็บชิ้นงานกันอยู่เลยค่ะ
ได้อย่างอันนี้คือ
ขั้นตอนในการเรียนทำแพทเทิร์นตัดเย็บเสื้อผ้า เราเริ่มจากการวัดตัวค่ะ นำค่าตัวเลขที่วัดได้มาเขียนแพทเทิร์น แพทเทิร์นก็คือชิ้นส่วนต่างๆของเสื้อผ้าค่ะ เมื่อได้ชิ้นส่วนที่ถูกต้องแล้วก็ตัดผ้าตาม และก็นำไปเย็บประกอบกัน เพื่อนๆคนไหนไม่เคยใช้จักรเย็บผ้าหรือว่าไม่เคยเย็บผ้ามาก่อนเลยก็เรียนได้นะคะ เพราะว่าเราสอนตั้งแต่เบื้องต้น ขอนำผลงานเสื้อผ้าบางส่วนของนักเรียนมาให้ชมกันเพื่อเป็นกำลังใจ เพราะหลายคนคงกำลังสงสัยว่าการเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าจะยากเกินไปไหม การตัดเย็บเสื้อผ้ามีขั้นตอนเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ยากเกินความสามารถของทุกคน